อันนี้ เช็คเครื่อง ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เช็คเครื่องก่อนส่งเครื่องกลับ จอภาพ ใช้ได้ แล้วก็ทัชสกรีน ทัชสกรีนใช้ได้ แล้วก็ชาร์จไฟ ไฟเข้า 1.8 ขึ้นชาร์จ สายฟ้าชาร์จแบตนะคะ ไฟเข้า 1.8 แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น2ขีด Wi-Fi เข้าได้ แล้วก็ บลูทูธ เปิดได้ แล้วก็ ปุ่มล็อกหน้าจอ ปุ่มล็อกหน้าจอกดได้ 253407 ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ทำงาน แล้วก็ปุ่มสั่น เลื่อนได้ สั่นทำงาน แล้วก็ปุ่มโฮมตรงกลาง กดได้
C250X 726
253 สแกนนิ้วใช้ไม่ได้ แล้วก็ กล้องหน้ากล้องหลัง เช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม
ลุงครับ
เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า
ลุงอยู่ไหม อ๋อโอเค
เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม
ลุงครับ
เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า เช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม
ลุงครับ
เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้ามีเสียงช็อต แล้วก็ กล้องหลัง
ไอ้8,000ที่กล้องหน้าช้อนนี่เปลี่ยนไปกี่ตัว
สองมีสอง
โอเค
เช็ควิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 กล้อง1คูณ กล้อง2คูณได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง กล้อง1คูณฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลได้ยิน เช็ควิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง
ของลูกค้าก็เป็นใช่ไหม
1 2 3
อืม
แล้วของเราใส่อีกสองอันก็เป็น
กล้อง1 คูณ กล้อง2คูณได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง
แล้วนั่นของลูกค้าเอง
กล้อง
อะไรนะ
อันนั้นของลูกค้า
1คูณฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
ไม่เอาใหม่
กล้องหลังเสียงออก
คือของลูกค้าเดิมๆมาเป็นแกก็เลยเอาอันใหม่เนี่ยเปลี่ยนไป
แล้วก็
อ่า
อีกสองตัวไม่เป็นแล้วก็เอาใส่
แฟลช ไฟฉาย
ของลูกค้าใส่คืนแล้วโอเค
ไฟฉายเปิดได้ แล้วก็ True Tone โหมด True Tone ไม่มีมา แล้วก็บันทึกเสียง เช็คเช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมเช็คเช็คบันทึกเสียง เช็คเช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงเสียงออก แล้วก็ลำโพงวน
เอาไงแก๊สสุดท้ายลองไหม
ลำโพงวนเสียงออก
สัญญาณนี้ใส่อันใหม่หรือว่าต้องเสริม
เซนเซอร์ เซนเซอร์ทำงาน ลำโพงล่าง
งานประกันสังคม กด 1 กรมการจัดหางาน
เสียงออก
กด
เดี๋ยวเสียงมันแตกๆ
แล้วก็ สุขภาพแบต
ลองไหม
78
เดี๋ยว นี่ของลูกค้าใช่ไหม แป๊บนึง
แล้วก็ น็อตตรงตัวชาร์จไม่มีมาอยู่แล้วนะ อันนี้แจ้ง อันนี้น็อตตรงตัวชาร์จไม่มีมาอยู่แล้ว